พนักงานมาสายบ่อยมาก แบบนี้หักเงินเดือนได้ไหมครับอาจารย์
ตามหลักแล้วหักไม่ได้ แต่สามารถจ่ายเงินเดือนตามเวลาที่มาทำงานได้นะครับ ถ้าไม่มีการตกลงกันเลย มันคือเรื่องของการขาดงานมาสายคุณต้องลงโทษ การจะไปหักเงินคำว่าหักเงินคือไม่จ่ายค่าจ้างกฎหมายคงไม่ได้เปิดช่องให้ ยกเว้นแต่ว่าเป็นการตกลงกันจ่ายเงินตามเวลาที่มาทำงานนะแสดงว่าคุณต้องมีข้อตกลงนะ อันนี้คือสรุปว่าหักไม่ได้แต่จ่ายตามเวลาทำงานได้ มันก็เหมือนกับการหักได้นะ แต่จะไปเรียกว่าหักเลยไม่ได้ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองแก้ยังไงคำถามผมถ้าผมถามกับว่า ถ้ามารับเงินล้านหนึ่งเงินสดล้านหนึ่งคิดว่าเขาจะมาเช้าหรือมาสาย สรุปเขามาเช้าได้ แต่เขาไม่ได้สนใจที่จะมาสายมาเช้าคำถามมาสายแล้วเกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิม มาสายก็ไม่มีผล ก็ขู่นู่นนี่นั่นไม่หักก็ได้สวัสดิการเท่าเดิมดูนี่เหมือนเดิมแล้วทำไมผมต้องมาเช้า ในเมื่อใครๆก็มาสาย ปัญหาโลกแตกครับ แต่แก้ง่ายนิดเดียว คุณสร้างวัฒนธรรมองค์กร คุณเอาระเบียบเข้าไปจับ แต่สิ่งที่จะดีกว่าสร้าง passion ให้คนอยากมาเร็วตามเวลาเพื่อได้ performance ในการประเมินประเมินแล้วได้อะไร กลับไปเรื่องจัดเกรดวัดผลประเมิน สวัสดิการที่มันพิเศษมากกว่ากับคนที่ถูกประเมินผ่าน แล้วจะเป็นวัฒนธรรมว่าไม่มีใครอยากจะมาสาย เพราะจะอดสวัสดิการเหล่านั้น เอาจุดนี้เข้าไปแก้น่าจะดีกว่า มัวแต่ไปลงโทษลงโทษ ถามว่าคนเก่งๆแต่มาสายมันต้องมีสาเหตุสิ แค่ทำให้เขาอยากเก่งอยากเติบโตกับองค์กร ปัญหาเรื่องพวกนี้ผมว่าปัญหาเล็ก
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบที่จะทำให้ท่านเงินเดือนเพิ่ม เติบโตอย่างก้าวกระโดด